สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า ดี ดี ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป random มาใน topic ที่ว่า ใครที่คิดถึงคุณที่สุดในเวลานี้ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกอันด้วยเถิดค่ะ เช็ค energy เช็คพลังงานของคุณค่ะ เรามาดูกันว่า ใครที่คิดถึงคุณที่สุดในเวลานี้ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณค่ะ โอเค Six of Pentacles หกเหรียญ Ten of Swords Strength Three of Wands Nine of Swords ได้ไพ่เป็น Nine of Wands นะคะ อืม เป็นไปได้ว่า ตอนนี้ หรืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ผ่านเนิ่นนานมาแล้วนะคะ บางท่านก็ หกสัปดาห์ หกเดือน ไปจนถึง สิบวัน สิบสัปดาห์ สิบเดือน และช่วง สามเดือนนี้นะคะ หรือคุณอาจจะมีอายุ สามสิบ สามสิบหก สามสิบเก้า ปี ก็เป็นไปได้ อันรู้สึกว่าคุณเคยมีความรักให้กับเขาคนนี้มากๆ รักมากที่สุด แล้วก็เคยคิดว่าคุณ จะอยู่กับเขาคนนี้ไปจนวันที่ทุกๆอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้ว คุณอาจจะเคยแพลนเอาไว้ว่าถ้าจะมีครอบครัวก็อยากให้เขาเป็นเขาคนนี้แหละ ที่มาเป็นครอบครัวกับคุณ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณคิดและแพลนเอาไว้ มันย้อนกลับมาทำร้ายคุณอย่างเจ็บปวด บางท่านเนี่ยมีการคอมมิตเมนต์กันแล้ว บางท่านก็กำลังอยู่ในช่วงเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันยังลืมคนนี้ไม่ได้ อืม แต่ว่าคุณใช้ช่วงเวลาที่เจ็บปวดเหมือนกับยิ่งเจ็บปวดมากเท่าไหร่ คุณก็เอาเวลาไปเต็มที่กับงานมากเท่านั้น คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน ชาวมังกรพฤษภกัน คุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุล ธาตุลมกุมมิถุนตุล คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคุณอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันเกิดเดือนกันยายน หรือคุณอาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีน ค่ะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้เช่นกัน อืม อันรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะไม่คิดถึงคนนี้ พยายามจะเอา energy ทุกๆอย่าง ไปใส่กับการทำงานนะคะ ไปสู้กับงาน ไปสู้กับผู้คน ไปไฟท์กับชีวิต บางท่านคุณมีอาการเจ็บป่วยด้วยนะ เก้าไม้เท้า ห้าไม้เท้า เมจิเชียน แปดดาบ หนึ่งถ้วย อันรู้สึกว่าคุณกำลังคิดถึงเขาคนนี้จนคุณมีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นมา หรือถ้าคุณ เอ่อ เช่นถ้าคุณมีอาการของไมเกรนอยู่แล้ว หรือมีช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนน้อยอยู่แล้ว หรือคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่นระบบภูมิแพ้ภูมิคุ้มกัน เอ่อ ระบบเลือดลม ลำไส้กระเพาะอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้คุณเริ่มมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคของการคิดมาก การเครียด แต่ว่ามันเป็นการ ฮีลลิ่งตัวเอง ค่อยๆที่จะปรับ ค่อยๆที่จะทำความเข้าใจ เอ่อ เคยเจ็บปวดมากที่สุด ก็ค่อยๆที่จะเยียวยาบรรเทาความเจ็บปวดนั้นให้ดีขึ้น โดยใช้วันเวลา ให้มันฝังกลบความรู้สึกที่เจ็บปวด แล้วคุณก็ใช้ความเก่งความฉลาดความสามารถเอาไปใส่ในเรื่องของการสู้กับงานสู้กับคน แต่ก็ยังคงเก็บเขาคนนี้ไว้ในใจเสมอ แล้วก็ยังคงเจ็บปวดเสียใจอยู่ลึกๆ บางท่านเนี่ยมีการตั้งกำแพงขึ้นมา โดยที่คุณยังเป็นโสด แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ อันคิดว่าคุณก็ยังจดจำเรื่องราวต่างๆระหว่างเขาคนนี้กับคุณไว้เสมอ เช่น ร้านโปรดที่คุณเคยไป สถานที่ที่คุณเคยไปเที่ยว คำพูด ข้อความบางอย่าง เพลงบางเพลง ที่มันสื่อถึงเรื่องราวของคุณกับเขา คุณก็ยังคงเก็บทุกความทรงจำทุกรายละเอียดเอาไว้ รวมถึงเขาคนนี้ คุณก็ยังเก็บเขาไว้ในใจเสมอ เขาอาจจะเป็นรักครั้งแรกของคุณ หรืออาจจะเป็นรักที่รู้สึกว่าคุณมี passion คุณมีความรู้สึกผูกพันกับคนนี้มากที่สุด เท่าที่เคยผ่านมา แล้วมันก็ไม่อาจที่จะลบเลือนทุกความรู้สึก ทุกความทรงจำ ทุกความรัก ความห่วงใยที่เคยมีให้กัน บางท่านเนี่ยอาจจะมีการคอมมิตเมนต์กันแล้ว หรืออาจจะเคยได้มีการพูดคุยกันว่าอนาคตคุณกับเขาจะจะไปด้วยกันแบบยาวๆ จนกว่าที่คุณกับเขาจะแก่ไปด้วยกัน จะชราไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันมีเรื่องราว มันมีประเด็นที่ทำให้คุณกับเขามันต้องสิ้นสุด ความรักที่มีให้กัน อืม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดมากๆ เจ็บปวดจนถึงขั้นว่าบางบางท่านนะ บางเคส คุณเจ็บป่วย คุณมีอาการเจ็บป่วย สภาพจิตใจของคุณแย่ แล้วคุณก็ยังลืมคนนี้ไม่ได้ ลืมไม่ได้เลย คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มี passion กับงาน เป็นคนที่บุคลิกดี หัวก้าวหน้า เป็นคนที่ เอ่อ รักครอบครัว เป็นคนที่รักจริง เป็นคนที่จริงใจ มีความเป็นผู้นำ มีความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญา มีไหวพริบดีเลิศ แต่ เรื่องเดียวที่คุณไม่สามารถจะแก้ไข ได้ก็คือความรักที่คุณมีให้กับเขาคนนี้ มันเป็น ความรักที่คล้ายๆกับ เอ่อ เป็นคามาเล็กๆ เอ่อ ที่ ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด แล้วคุณไม่สามารถเริ่มต้น หรือไม่สามารถรักใครได้เท่ากับ เขาคนนี้ อืม ตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกว่า คุณยังมีความหวัง อยู่ในใจ เป็นเชื้อ เป็นเชื้อไฟให้คุณรู้สึกว่าสักวันหนึ่ง มันอาจจะมีวันที่คุณกับเขาได้กลับมา รักกันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้บอกใคร แต่คุณเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ในใจ ตลอดมา จนถึง ปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ คุณก็ยังรู้สึก ว่าคุณยังรักเขาคนนี้มากๆ แล้วก็เป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขด้วย ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ ไม่สามารถจะหยุดรักคนนี้ได้ ทั้งที่คุณก็มี มีตัวเลือกอื่นๆนะคะ มีพลังงาน energy ใหม่ๆเข้ามา ในช่วงที่คุณแบบว่า ทำงานสำเร็จ เนี่ย บางท่านก็เป็นระดับหัวหน้าแล้วนะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า เอ่อ passion ความรู้สึก ความห่วงใย ความรัก ที่มีให้กับคนคนนี้ มันไม่หายไปจากความทรงจำของคุณสักที มันเป็นความผูกพัน ที่มันซึมลึกไปถึงจิตวิญญาณของคุณน่ะ แล้วคุณก็ยัง มองหา ยังคงห่วงใย ยังคงคิดถึงคนนี้อยู่เสมอ อืม โอเค ก็ ที่เป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ เดี๋ยวไปดูต่อ อันรู้สึกว่าคุณคุณคิดถึงคนคนนี้มาก เขาคนนี้ คิดถึง ทุกๆรายละเอียดของเขา น้ำเสียง เส้นผมสายตา คำพูด รอยยิ้มเสียงหัวเราะ มันอยู่ในความทรงจำของคุณ อันรู้สึกแบบนี้นะคะ นะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า ใครที่คิดถึงคุณที่สุดในเวลานี้นะคะ ใช่คนเดียวกับ ที่คุณรู้สึกคิดถึงและมี passion กับเขาหรือเปล่า Justice อืม มันมีเรื่องของ คามา มีเรื่องของเวรกรรมนะ ระหว่างคุณ แน่ๆเลย นะคะ เนี่ย Four of Swords บางท่านคุณอาจจะทำงานด้านกฎหมาย คุณอาจจะเป็นทหาร ตำรวจ อัยการผู้พิพากษา หรือคนที่ทำงานเกี่ยวเนื่องด้วยกฎหมาย Two of Swords เนี่ย อืม Ten of Swords เนี่ย สิบดาบ เขาได้ไพ่ใบเดียวกับคุณนะ อืม คุณมีประเด็นกันแน่ๆล่ะ ค่ะ Seven of Pentacles เนี่ย อืม ใต้ไพ่เป็น Knight of Cups อันรู้สึกว่าคนเนี้ย เขาน่าจะทำงานด้านกฎหมาย เอ่อ เช่น ตำรวจ ทหาร อัยการ นักกฎหมาย เรียนกฎหมาย หรือมีกฎหมายอยู่ในมือ และบางท่านนี่อาจจะต้อง ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินให้คุณให้โทษ คนอื่น ด้วย อืม บางกรณีเนี่ยคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว เคยคอมมิตเมนต์กันแล้ว เคยได้พบได้เจอกันตัวเป็นๆมากกว่า สองครั้งขึ้นไป แล้วคุณมี passion ต่อกันมากๆ ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้สึกเจ็บปวดที่สุดเป็นสิบดาบ เขาคนนี้ก็เจ็บปวดไม่ต่างจากคุณเลยเป็นสิบดาบ แล้วพยายามจะ ทำใจยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าถามว่าทำใจได้ไหม ตอนที่คุณกับเขาตัดสินใจเฟดหายจากกันไป เงียบจากกันไปเนี่ย ต่างฝ่ายต่างเจ็บอยู่ในที่ของตัวเอง แม้จะไม่ได้บอกเล่าความรู้สึก ให้กันและกันได้รู้ แต่เขาก็เจ็บปวดมากที่สุด เขาก็รักคุณมากที่สุดเช่นกัน ในเวลานี้ก็ยังรู้สึกได้ถึงเรื่องราวความผูกพันระหว่างคุณกับเขาที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะเดินทางมาหาคุณด้วย อยากจะนำความรักที่มีอยู่มามอบให้คุณ แต่ว่ามันอาจจะยังทำไม่ได้ช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะคะ นะ อืม เนี่ย เห็นไหมคะ เก้าดาบ สิบดาบ อยู่ในตำแหน่งเดียวกับเก้าดาบ Energy เหมือนคุณเลย ทุกอย่าง อืม ไม่ได้ต่างไปจากคุณเลย อาการหนักหนา อันรู้สึกว่าคุณทั้งคู่รักกันมากๆ มากที่สุด อืม อัศวินถือถ้วย Chariot อัศวินถือไม้เท้า เก้า เก้าดาบ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ Temperance คนนี้เขาก็ยังไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตนะ อันคิดว่าเขาก็ยังเป็นโสดเหมือนกัน คนที่คิดถึงคุณในเวลานี้นะคะ เขาคิดถึงคุณที่สุดและอยากมาหาคุณเร็วที่สุด ถ้าทำได้นะ อยากจะหายตัวปิ้งแวบมาหาคุณเลย แต่ว่าเขาอาจจะทำในรูปแบบหนึ่ง ตรงข้ามกับความรู้สึกคือรักคุณมากเท่าไหร่ คิดถึงคุณมากเท่าไหร่ อาจจะพูดกับคุณด้วยถ้อยคำที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดแวบขึ้นมาในใจนะ เขาเองก็พยายามที่จะให้เวลาเนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปจนตัวเขาเองเนี่ยคลายจากความเจ็บปวด คลายจากความรักที่มีให้คุณ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้ก็ยังตั้งกำแพง ยังไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตเลย และพยายามที่จะ balance ตัวเองให้อยู่ให้ได้ ตอนที่ไม่มีคุณ อาจจะมีบางเคสที่พยายามจะเข้มแข็ง แสดงออกให้โลกให้ทุกคนรู้ว่าเขาอยู่ได้ แท้จริงหรือเปล่า ถ้าทำได้อยากจะควบม้ามาเลย สี่คูณร้อยแบบมาแบบไวไวแบบสองร้อย สองพันแรงม้าอะไรแบบเนี้ย อยากจะมาหาเดี๋ยวนี้เลย Chariot บางท่านเขาอาจจะ ติดต่อส่งสติกเกอร์หรือสื่อสารมาในเชิงที่ว่า เขา อยู่ได้ เขาเข้มแข็งได้ เขาโฟกัสที่หน้าที่การงานของตัวเอง การเงินของตัวเอง เขามีความสุขดี แต่แท้จริงแล้วคนนี้ ก็ต้องใช้เวลาเยียวยา healing หัวใจตัวเอง คล้ายๆกับคุณนั่นแหละ แล้วก็ไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาด้วย อันรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ย คุณยังลืมกันไม่ได้ พยายามที่จะทำตัวเองให้เข้มแข็ง รับผิดชอบหน้าที่ รับผิดชอบชีวิตของตัวเองดำเนินไปอย่างปกติสุข แต่ถามว่า คุณลืมกันได้ไหม คุณลืมกันไม่ได้ และเขาก็เสียใจมากๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนเนี่ย มีการดื่ม เพื่อลืมเธอ ดื่มเพื่อลืมคุณด้วยนะ แต่ต่อให้ทำทุกอย่างก็ลืมคุณไม่ได้อะ คุณมีเรื่องของกรรม คุณอาจจะเป็นคู่กัน แต่ว่าคุณมีเศษกรรมบางอย่าง ทั้งถ้าคุณจะเห็นว่ามันจะมีไพ่ของ เอ่อ วิบากกรรมจากอดีตชาติหรือชาตินี้ก็ตามเกิดขึ้น ซึ่งคุณทั้งคู่เนี่ยต้องเรียนรู้ ถึงความเจ็บปวด ความน้อยเนื้อต่ำใจ การทะเลาะ การแยกย้าย การลาจาก การถูกผลัก ออกจากกันไป ให้ไปเรียนรู้ชีวิต ให้ได้เจ็บปวด ที่สุดเท่าที่คุณจะเจ็บปวดได้ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อจะได้รู้ว่า แท้ที่จริงแล้วคุณรักกันมั่นคงกันแค่ไหน แล้วเมื่อวิบากกรรมมันจบสิ้นลง บางท่านเนี่ยใช้เวลา เอ่อ เก้าปี เจ็ดปี เก้าปี สิบปี สิบเจ็ดปี สิบเก้าปีด้วยนะ หรือ ยี่สิบปีก็ได้ เพื่อที่คุณจะชดใช้ แล้วเรียนรู้ กับชีวิต แต่สุดท้ายคุณลืมกันไม่ได้ และตอนนี้อันคิดว่าคนนี้ อยากจะ เข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วแล้วนะ บางท่านเนี่ยเขาอาจจะติดต่อคุณมาแล้ว แต่ว่า อาจจะไว้เนื้อไว้ตัวไว้เชิงหน่อย เขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานในระดับสูงมากๆแล้ว ก็อาจจะมีอีโก้มีอัตตาบ้าง แต่ว่าอันเห็นว่า คุณมีวิวาทะ คุณมีปัญหากัน เขาเองก็เจ็บปวด คุณก็เจ็บปวด ต่างฝ่ายต่างเจ็บปวด แล้วรอเวลาที่มันจะ สามารถ กลับเข้ามา แต่ว่ามันอาจจะเป็นเชิงสัญลักษณ์หรือคำพูดในแง่ที่ว่า เขาอาจจะไว้เชิง แต่สุดท้าย คนนี้จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ และจะ action support คุณ ให้คุณได้รู้ว่าเขาพร้อมละ จะกลับมาเริ่มต้นสานต่อ นับหนึ่งกับคุณใหม่ บางเคสแยกย้ายกันไปนานแล้ว อาจจะ เริ่มมีการ support กันใหม่ เริ่มต้นเรียนรู้กันใหม่ แต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่รวดเร็ว และดีกว่าเดิม ด้วย เพราะว่า คนทั้งคู่มีประสบการณ์แล้วกับการใช้ชีวิต ดังนั้นการกลับมาของเขามันจะเป็นอะไรที่เขาไป meditate ตัวเองแล้วเข้าใจสภาวะ เข้าใจ การเรียนรู้ชีวิตแล้วก็เติบโตขึ้น จากสิ่งที่ได้เรียนรู้ได้ประสบพบเจอมาคุณก็ด้วยเช่นกัน ดังนั้นอันคิดว่าการกลับมาคราวนี้มันจะเป็นลักษณะที่มั่นคงเข้มแข็งชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิม แล้วเขาจะปกป้องคุณ ได้มากกว่าเดิม อืม แล้วมันอาจจะมีเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คุณ support คุณด้วย เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างโตขึ้นแล้ว มีการเรียนรู้พัฒนามากขึ้น เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมชีวิตอะไรประมาณนี้อันเห็นนะคะว่า มันจะเป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ ปรับแก้ไขปรับจูนกัน มัน อาจจะเป็นการที่คุณทั้งคู่ ใช้เวลาก่อนหน้านี้ ดูกัน สักระยะหนึ่งแล้วนะที่อันเห็นนะ คิดว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะเขาอาจจะดูคุณมาก่อนหน้านี้แล้วเจ็ดเดือน หนึ่งปีหรือสองปีเนี่ย แล้วตอนนี้เดือนนี้เลยนะคะหนึ่งถึงสองเดือนนี้เลย หรือหนึ่งถึงสองสัปดาห์เนี้ย เขาน่าจะลุก ลุกหนักคุณเข้ามาให้คุณได้รู้ตัวว่าตอนเนี้ย เขาพร้อมแล้ว ที่จะเริ่มต้น เรียนรู้กับคุณใหม่นับหนึ่งกับคุณใหม่ นะคะ มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ อืมบางครั้งเนี่ย energy คุณเนี่ย มันเป็น energy ของ Twin Flame อะค่ะ ดังนั้นมันมีเรื่องของวิบากกรรมเข้ามาทดสอบ ความมั่นคง ก็อะไรที่ผ่านไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ สุดท้ายแล้ว เอ่อ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ รวมถึงเขากับคุณด้วยนะคะ อืม ดังนั้นก็ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ เปิดรับ energy ของเขาที่จะเข้ามาหาคุณนะ อันรู้สึกว่าคนนี้เขาจะไม่ปล่อยคุณละค่ะ หลังจากที่หายกันไป เงียบกันไปแล้วตอนนี้น่าจะชัดเจนขึ้นในใจมากๆแล้วล่ะ ขอดูสิ่งที่จักรวาล Universe และไพ่อยากจะ guideline ให้คุณนะคะ สามใบนะ คุณกับเขา เพื่อเป็นแนวทางให้คุณได้รู้นะคะว่า คุณจะรับรักเขาดีไหม เนี่ยนะ Page of Wands หนึ่งไม้เท้า อ่า ตามมาด้วย Ace of Wands แปดไม้เท้านะคะ มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะ นะคะ อืม ถ้าคุณจะเปิดโอกาสให้เขา สองใบนี้อยากออกมา อืม ว้าว Nine of Cup โอเค อืม รักครั้งนี้มั่นคงนะคะ เขาน่าจะกลับมาในวันที่ เอ่อ ทุกอย่างพร้อมแล้ว หน้าที่การงานโอเคแล้ว การเงินมั่นคงแล้ว แล้วก็ดูแลคุณได้ support คุณได้นะ นี่ เอ่อ Knight of Swords หนึ่งดาบ High Priestess เขาน่าจะเห็นคุณในช่วงที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ ก็คือในช่วงนี้แหละ หนึ่งเดือนนี้แหละค่ะ นะ เอ่อ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือนนี้แหละ น่าจะมีเสน่ห์มากในช่วงนี้ แล้วก็คิดว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอีกแล้วนะ คุณกับเขานะคะ รอบนี้ <laughs> รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่แบบว่า High Season นะ อ่า อันคิดว่าแบบนั้นเพราะอะไรหนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบเนี่ย ไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆ คราวนี้จะมาแบบว่าตั้งใจมาจีบคุณเลย มาเริ่มต้นกับคุณใหม่ แล้วก็มา action ดุเด็ดเผ็ดมันหน่อย อืม บางเคสอาจจะมีการชวนคุณไปเที่ยว มีการเดินทางไกลไปเที่ยว อาจจะไปบ้านเกิดของเขา ที่ทำงานของเขา หรือที่ท่องเที่ยวที่เขาชอบ ก็เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ให้เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้มาแสดงออกถึงความรู้สึกที่เขาอยากจะมาแก้ไข แล้วก็ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เขาจะมาสานต่อความรักกับคุณใหม่ เริ่มต้นกับคุณใหม่ ครั้งนี้จะมั่นคงนะคะ ถ้าคุณยังกลัว คุณก็ค่อยๆ ดูจิตดูใจเขาไปทีละเล็กทีละน้อยก็ได้ จนกว่าคุณจะมั่นใจ แต่ข้อสังเกตคือคนนี้เขาจะไม่ได้จู่โจมอย่างรวดเร็วนัก แต่ว่าเมื่อเขา action แล้วเขาก็จะค่อยๆทำทำเรื่อยๆ มาเรียงๆ แล้วก็ไม่ขาดตอน แล้วก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่า คุณได้รับการดูแล support ที่ดีเยี่ยม อืม แล้วคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่า คุณสามารถที่จะเชื่อใจไว้ใจเขาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ของคนที่เขาคิดถึงคุณที่สุดในเวลานี้ เร็วสุด หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง แปดชั่วโมง เก้าชั่วโมง หนึ่งวัน แปดวัน เก้าวัน หนึ่งสัปดาห์ ไม่เกินเดือนนี้ ภายในเดือนนี้ นับไปเลยนะคะ หนึ่งเดือนนี้เลย จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ขอให้คุณกับเขาได้พบเจอกันเร็วๆนะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุข สงบ ร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ